เคยมีความเชื่อว่าเมื่อครบหนึ่งร้อยปีถึง หนึ่งพัน ปี จะมีเทพจุติจากสวงสวรรค์มายังโลกมนุษย์หนึ่งองค์ โดยเทพองค์ดังกล่าวจะมาเกิดเป็นแมว และจะทิ้งเพชรตาแมวของตนให้ไว้ ก่อนจะกลับขึ้นไปบำเพ็ญตบะบนสวงสวรรค์ดังเดิม เพื่อเป็นการตอบแทนเจ้าของที่เลี้ยงดู แต่ในความเป็นจริงแล้ว เพชรตาแมวเกิดจากแมวที่เป็นต้อหิน ไม่สามารถใช้การตาข้างนั้นได้ และเมื่อแมวตัวดังกล่าวได้ตายลง ดวงตาข้างที่เป็นต้อ ก็จะแข็งขึ้นราวกับก้อนหิน แต่จะมีความสวยงามแวววาว ราวกับเพชร ดังที่เรียกว่าเพชรตาแมว มีเรื่องเล่ากันมาตั้งแต่โบราณกาลว่า อดีตชาติชาติหนึ่งของแมวที่มีในตาเป็นเพชร เคยเกิดเป็นมนุษย์ แล้วก็ได้สร้างสมบารมีมา พร้อมกันนั้น ก็หมกมุ่นลุ่มหลงในวิชาไสยศาสตร์ อันเป็นศาสตร์นอกพระพุทธศาสนา จนมีอานุภาพทางจิตแก่กล้า เมื่อดับขันจากโลกนี้ไป แทนที่จะได้ไปเกิดในภพภูมิที่ดี กรรมกลับชักนำให้มาเกิดในชาติภูมิที่ต่ำเป็นเดรัจฉาน คือมาเกิดเป็นแมว แต่ถึงจะเกิดเป็นแมว ก็ยังเป็นแมวที่ทรงคุณวิเศษในตนเอง เป็นคุณวิเศษที่มีอยู่ภายใน แต่ไม่สามารถแสดงอานุภาพแห่งคุณวิเศษออกมาได้ เพราะถือกำเนิดในชาติภูมิชั้นต่ำ หากชาติที่เป็นแมวไม่พบผู้มีบุญ มีศีลธรรมหมดจด หรือพบผู้มีสายกรรมผูกพันกันมาในอดีตชาติ ที่มีบุญบารมีพอ ที่จะสามารถครอบครองเพชรตาแมว เมื่อแมวตัวนั้นตายไป เพชรตาแมวก็จะสูญไป เรื่องเล่าจากหลวงพ่อจรัล บุญดลบันดาลให้ได้เพชรตาแมว เมื่อปีพศสองพันห้าร้อย นายพุก เลิกเกษม ผู้ว่าราชการจังหวัดสิงห์บุรี อยากได้เพชรตาแมว ท่านมีคุณนายเป็นอิสลาม ไม่เคยสวดมนต์ ชื่อเสงี่ยม ท่านเจ้าเมืองพุก นำรถแทรกเตอร์มาช่วยพัฒนาวัด และเป็นรถคันแรกของจังหวัดสิงห์บุรี สมัยก่อนนั้น ที่วัดมีกอไผ่เยอะ ท่านก็นำรถมาใส่กอไผ่ให้ ใส่กอหนามพุงดอ ท่านเจ้าเมืองเป็นคนชอบเครื่องรางของขลัง เข้ามาบอกว่า หลวงพ่อครับ ผมขอเพชรตาแมว ผมอยากได้จัง อาตมาก็บอกว่า ท่านเจ้าเมือง อาตมาจะเอาเพชรที่ไหนได้เล่า อาตมาก็ไม่มีเพชรตาแมว แต่เอาละ ลองอธิษฐานดูนะ ไปสวดมนต์เจริญกรรมฐานดูนะ ถ้าท่านมีบุญวาสนาก็จะได้เองแหละ ทำไปทำมาท่านเจ้าเมืองก็สวดมนต์เดินจงกรมนั่งกรรมฐานเจริญวิปัสสนา ยังเอารถมาช่วยพัฒนาวัด หลังวัดตอนนั้นคุณชัยรัตน์ดารามาศเป็นผู้ตรวจราชการ ก็มาดูแลรถที่มาทำความสะอาดหลังวัดให้ ท่านเจ้าเมืองสวดมนต์ได้เจริญกรรมฐานได้ ก็มาบอกอาตมา แหมเพชรตาแมวนึกว่าอยู่ที่ไหน ก็ปรากฏว่าอยู่ข้างวัดนี่เอง มีโยมข้างวัดคนหนึ่งชื่อตาปุน เป็นญาติกับโยมผู้ชายของอาตมาอาตมาเรียกว่าลุง เป็นตาของท่านปลัดประสิทธิ์รองเจ้าอาวาส เคยไปเมืองลับแลที่วัดชีป่า ไปเลี้ยงควายแล้วหายไปเจ็ดวัน ตอนนั้นอายุแปดสิบหกปี พอท่านอายุเก้าสิบปีท่านก็ตาย ลุงปุ่นแกมีเพชรตาแมว ตอนเช้าท่านเจ้าเมืองมาบอกว่า หลวงพ่อครับ ผมเอารถมาช่วยหลวงพ่อนะ ช่วยโน่นช่วยนี่ทำอะไรก็ทำเลย ต้องทดสอบรถทางราชการเขาให้มา เป็นรถแทรกเตอร์คันเล็กๆผมสวดพาหุงมหากาได้ร้อยแปดจบแล้วนะ อาตมาก็นึกว่าจะไปหาที่ไหนให้นะ พอท่านเจ้าเมืองกลับไป อาตมาก็สวดมนต์ไหว้พระนั่งกรรมฐานแผ่เมตตา นึกถึงเจ้าเมืองพุกเขามาช่วยเรานะ ช่วยวัดช่วยวาให้เตียน แล้วเขาก็นั่งกรรมฐาน ขอเทพเจ้าดลบันดาลด้วยเถิด ถ้าเป็นบุญของเขาเป็นสมบัติของเขา พอบ่ายสามโมงลุงปุ่น ถือไม้เท้าที่ทำจากไม้สักมาแล้วยันหน้ายันหลัง เคยไปได้ของดีมาจากเมืองลับแล เดี๋ยวนี้ยังอยู่ที่อาตมา เมืองลับแลก็คือเมืองสวรรค์เมืองนรก ที่มันลับแลมองไม่เห็นเพราะเป็นภาพซ้อน ลุงปุ่นแกมาหาแกบอกว่าแกมีเรื่องจะคุยกับอาตมาสักหน่อย มีผ้าขี้ริ้วห่อของมาห่อใหญ่แล้วก็เปิดให้ดู บอกว่าของเหล่านี้ได้มาจากเมืองลับแล ส่วนสิ่งนี้ผมถวายท่านส่วนตัว อาตมาก็ถามว่าอะไรหรือ ลุงปุ่นแกตอบว่าเพชรตาแมว โอ้โหอาตมาพูดไม่ออกเลยช็อกเลย อะไรเป็นอย่างนี้ บุญดลบันดาลได้จริงตื่นเต้นเงียบไปพักหนึ่ง ตอนนั้นลุงปุ่นแกอายุแปดสิบหกปีแล้ว ลุงแกก็บอกว่า ผมน่ะใกล้ตายแล้วผมฝันไปสามคืนแล้ว ผมมีลูกหลายคนมันแย่งกัน เพชรตาแมวของผมนี่มันหายไปตั้งปีนะท่าน ผมมาจากเมืองลับแลที่วัดชีป่า พอกลับมาก็ฝันโน่นฝันนี่มีแมวมาหา มาแล้วก็ตายอยู่เจ็ดวันก็ไม่เน่า ตอนดึกๆมันก็ร้องแป้วแป้วอยู่ที่คอกควาย ก็เดินไปดู นึกแปลกใจว่าเอ๊ะ ทำไมแมวร้องได้ตายไปแล้วนี่นา พอนึกถึงเรื่องที่ไปเมืองลับแลได้ ก็ไปแกะตา พอตาหลุดแมวเหม็นเน่าทันทีเลยก็เก็บไว้ พอดีห่อผ้าไม่มี ก็เอาผ้าโจงกระเบนเก่าๆของภรรยาซึ่งขาดแล้ว มาห่อเพชรตาแมวเก็บไว้ อยู่ต่อมาก็จะอวดลูกแล้วจะได้แบ่งให้ลูกๆ แต่พอแกะห่อออกมาไม่มีเพชรตาแมวเลยมีแต่ผ้านุ่งที่ห่อไว้ ต่อมาอีกประมาณปีหนึ่งเพชรตาแมวก็กลับมาอยู่ที่พานบูชาพระ ก็จำได้เลยใช้ผ้าห่อใหม่ และแกก็นำมาให้อาตมาในวันนั้น และอีกสองก้อนที่ได้มาจากเมืองลับแล อาตมาก็เก็บรักษาไว้ อาตมาก็ตื่นเต้นดีใจ รถของเจ้าเมืองก็ยังอยู่ที่วัดนี้ ท่านรอคนขับรถให้ทำอะไรเสร็จแล้วก็ทานข้าวด้วย พอเจ้าเมืองมาหาอาตมาก็ส่งให้กับมือ ท่านเจ้าเมืองนี่น้ำตาร่วงเลยมือสั่นหมด คุณนายก็มาด้วย นี่บุญดลบันดาลได้จริงแต่ผู้นั้นต้องเจริญกรรมฐาน ถ้าหากว่าอดีตชาติเคยเป็นของเขา ต้องได้แน่ๆไม่ผิดหวังหรอก อธิษฐานนะ เขาเรียกว่าตั้งปณิธานในใจ คือการอธิษฐาน เหมือนโยมตั้งว่าจะนั่งหนึ่งชั่วโมงถ้าไม่ได้หนึ่งชั่วโมงอย่าเลิก เสียอธิษฐานปณิธานในใจแล้วก็สัจจะจะหมดไป จะอธิษฐานอะไรก็ไม่ขึ้นขอฝากไว้นะอธิษฐานไม่ขึ้นทำอย่างไรก็ไม่ขึ้น อาตมาลองถามแย่ดูว่า ลุงเอามาให้อาตมาไว้ทำไม ลุงแกก็บอกว่า ท่านครับ ลูกหลายคนมันแย่งกัน ผมเห็นว่า ท่านมีประโยชน์ในวันหน้า ท่านยังหนุ่มอยู่ผมก็แปดสิบหกแล้ว แล้วก็นึกว่าวัดนี้ต้องเจริญเพราะคนเมืองลับแลมันบอกผม คนเมืองลับแลมาเข้าฝัน ก่อนที่จะได้เพชรตาแมว บอกว่าท่านจะเจริญ และท่านจดไว้นะ จะเจริญอย่างไร ผมก็แก่แล้ว ไม่ช้าผมก็ตาย นี่เล่าเหตุการณ์เมื่อปีพศสองพันห้าร้อยผ่านมาแล้ว นี่บุญดลบันดาลได้จริง แต่ต้องนั่งกรรมฐาน ถ้าไม่นั่งกรรมฐานไม่มีทาง ต้องได้ด้วยการไปซื้อมา แต่บุญกรรมฐานไม่ต้องซื้อ ไม่ต้องหา มันมาเอง ในที่สุดเจ้าเมืองก็นำไปทำแหวนใส่ มีความเจริญเรื่อยมา และเป็นคนมีศีลมีธรรม และนั่งเจริญกรรมฐาน ลูกสาวเรียนหนังสือสำเร็จเป็นแพทย์ คนโน้นก็สำเร็จ คนนี้ก็สำเร็จ เห็นจะเป็นด้วยอำนาจบุญกุศล และก็มีความสุขเจริญสืบมา อยู่มาไม่นานคุณนายอยากได้ขึ้นมาเสียอีกแล้ว มาที่วัดเอง ไม่ได้บอกท่านเจ้าเมือง ให้เรือขับมาส่ง อาตมาก็ถามว่า เอาคุณนายมาอย่างไร คุณนายก็บอกว่า อีฉันก็อยากได้บ้างสิ เอาอยากได้ต้องทำบุญนะ ต้องตักบาตรทุกวันนะ ต้องสวดมนต์บทนั้นให้ได้นะ ลองทำดูสิ ถ้าเป็นบุญของคุณนายคงจะได้นะ และต้องนั่งกรรมฐานด้วยนะ คุณนายเป็นคนอิสลาม รับรองทำไม่ได้ คุณนายบอกว่า ขาอีฉันไม่ดีเจ้าค่ะ ขาเป๋ เดินเขย่งเขย่ง อาตมาบอกเขาว่า ขาเป๋ก็ต้องเดินจงกรม ไม่งั้นไม่ได้ นี่ความอยากได้อันนี้ทำให้เจริญกรรมฐานขั้นต้น ไม่ใช่ศรัทธานะ ไม่ได้มีความศรัทธาหรอก อยากได้เพชรตาแมวมากกว่า อยากได้มาก ขาเป๋ก็ต้องเดิน อาตมาให้คุณนายเดินจงกรม นั่งกรรมฐาน สวดพุทธคุณ ธรรมคุณ สังฆคุณ ให้เท่าอายุเกินหนึ่งจบ แล้วสวดพาหุงมหากา คุณนายก็มีสัจจะเกิดศรัทธา เดินจงกรม นั่งกรรมฐานได้ดีกว่าสามีอีก ใส่บาตรทุกวัน และมีคุณแม่ที่เป็นอิสลามอยู่ที่อยุธยา อยู่บ้านคลองตะเคียน มีเรือขายเครื่องเทศสมัยเก่า ก็พลอยอนุโมทนาด้วย และก็ทำบุญตักบาตร อิสลามก็ตักบาตรสืบมา คุณนายก็สวดมนต์เสมอ ทำไปทำมานึกว่าเพชรตาแมวจะอยู่ที่ไหนหรือ ปรากฏว่าอยู่ข้างวัดชลอนนี่เอง เจ้าของที่เขามีเขาจะให้ลูกหรือ ก็มีลูกหลายคน อาตมาไปขอเช่าบอกว่าให้หมื่นหนึ่งเอาไปเลย เขาบอกว่าไม่ได้ แสนหนึ่งก็ไม่ให้ท่าน อาตมาก็คิดว่าไม่ได้ก็ไม่เป็นไร ถ้าเป็นของคุณนาย คุณนายก็ต้องไป อันนี้แหละได้พบมาแล้ว พออยู่มาได้หน่อยหนึ่ง คุณนายก็มาที่วัด มานั่งกรรมฐาน แต่มาด้วยความศรัทธาแล้วคราวนี้ ทีแรกไม่ศรัทธานะ จำไว้อย่างหนึ่ง นี่เป็นเทคนิค ต้องทำด้วยความศรัทธา ถ้าทำโดยเสียไม่ได้ อยากได้เป็นกิเลส ถ้าทำด้วยศรัทธา ทำด้วยความปิติยินดี ทำด้วยบุญกุศลของตนเอง นี่ไม่ใช่กิเลส มันจึงจะได้ พอถึงคราวได้เป็นอย่างไร วันหนึ่ง สองสามีภรรยาเจ้าของเพชรตาแมวก็ปรึกษากัน และวันนั้นก็ทำขนมปลากิมไข่เต่า หาบแกงมาเลี้ยงพระ มากันสามคน สมัยนั้นพระทั้งวัดมีไม่เกินสิบห้าองค์ เมื่อพระฉันภัตตาหารเสร็จเรียบร้อยแล้ว เขาก็พากันมาหาอาตมาที่กุฏิ มีดอกไม้ธูปเทียนมาเรียบร้อย มาบอกว่า ท่านครับ ผมเอาเพชรตาแมวมาถวาย อาตมาก็ตกใจ ขอซื้อหมื่นหนึ่ง เขาบอกว่าแสนหนึ่งก็ยังไม่ขายให้ นี่ถวายฟรี นี่คือบุญดลบันดาลจากกรรมฐานนะ มันเป็นของคุณนายเขา ผลสุดท้าย เจ้าเมืองสามีภรรยาได้ไปทั้งคู่เลย ในกาลเวลาต่อมา ก็ย้ายจากจังหวัดสิงห์บุรีไป สุดท้ายปลายทางก็ปลดเกษียณ บัดนี้ถึงแก่กรรมหมดแล้ว อาตมาไปงานศพทั้งสองคน ศพเจ้าเมืองไม่ได้เผา เขามอบให้แก่โรงพยาบาลศิริราช ให้หมอศึกษาต่อไป ตอนหลังคุณนายเสงี่ยม ผู้เป็นศรีภรรยาก็ตาย พอตายแล้ว อาตมาไปสืบถามลูกว่า เพชรตาแมวอยู่ที่ไหน ไม่มีใครได้เลยนะ หายไปเลย แสดงว่าลูกไม่มีบุญนะ หายไปเลย ก็เรียกรวมตอนที่คุณนายเสงี่ยมตาย ไม่มีใครได้ ทั้งลูกทั้งหลาน ก็ไม่ทราบว่าหายไปได้อย่างไร อยู่แต่แหวน เขาก็นำมาให้อาตมาดู แต่ไม่มีหัวแหวน อาจจะเป็นโจรกรรม หรือใครลักไปก็เป็นได้ไม่แน่นอน หรือหายไปเองด้วยบุญกุศลของเขาไม่มีอย่างไรก็ไม่ทราบ อันนี้เป็นที่ค้นเดาลำบาก ขอฝากพี่น้องไว้ด้วย นี่บุญดลบันดาลได้จริงนะ แต่ต้องนั่งกรรมฐาน คุณวิเศษเพชรตาแมวนั้น เป็นยอดปรารถนาของบุคคลทั่วไป มีอานุภาพปกป้องคุ้มครองให้ปลอดภัย ไม่ให้อันตรายก้ำกายเข้ามาใกล้ผู้ครอบครอง โดยเฉพาะจากอุบัติเหตุทั้งหลาย มีคุณวิเศษนัก